สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณคือ Safe Zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก และการ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจกำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้น้องตาจะมาทำหัวข้อนะคะ สำหรับคนที่คิดไม่ตกที่คิดว่าคุณน่ะมาถูกทางแล้วหรือยังอะค่ะ มาให้ไพ่หรือว่าสิ่งที่คุณมองไม่เห็นช่วยบอกกันน่ะนะคะ ว่าคุณได้มาถูกทางแล้วหรือยังนะคะ แล้วก็เส้นทางต่อไปนี้จะเป็นยังไงนะคะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ ราชินีถือดาบค่ะ 4 ดาบ 8 ดาบค่ะ 6 ถ้วย 1 ถ้วย การเปลี่ยนแปลงของคุณนะคะ เหมือนกับว่า คุณค่อนข้างที่จะชัดเจน แน่วแน่กับตัวเองมากๆนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการวางใจแล้วด้วยนะ คุณอาจจะรู้สึกว่าหัวใจคุณโดนทำร้ายมาเยอะอะ จากคนอื่นนะ จากคนอื่นๆ จากสังคม จากครอบครัวนะคะ แต่ตอนนี้มันเหมือนกับคุณ ปลดล็อกตัวเอง จากพันธนาการบางอย่างได้แล้วอะ คุณรู้สึกดีมากขึ้นในปัจจุบัน เหมือนกับคุณได้มีความรู้สึกดีกับการใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งอะ มันอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณได้หวนกลับไป เอาความรู้สึก ตอนที่คุณรู้สึกสนุก รู้สึกมีความสุขกับชีวิตของตัวเองอะ ให้หวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ประเภทที่แบบว่า ถึงแม้ว่าคุณอะจะใจดีอ่อนโยนมากๆ แต่ในขณะเดียวกันน่ะ ความใจดีอันเนี้ยแต่ก่อนน่ะ มัน เป็นความใจดีที่ คุณมีไว้เพื่อคนอื่นตลอดอะแล้วคนอื่นก็ จะมาทำร้ายคุณในท้ายที่สุดอยู่ดีอะตอนเนี้ยคุณคือคนที่ค่อนข้างที่จะปลงเนาะ ปลงแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยความชัดเจนว่า ฉันน่ะเคยเป็นคนนี้มาก่อน เป็นคนที่แบบ ให้ใจกับคนอื่นแบบ 100% เลย แล้วโดนคนอื่นทำร้ายอะมันก็เลยกลายเป็นว่าคุณน่ะจะไม่เจ็บแบบเดิมอีกละ ถ้าสมมุติถ้าเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนร่วมงานเนาะ คุณจะแบบลองคุยก่อน แต่ยังไม่ตัดสินนะว่าคนนี้คบได้หรือคบไม่ได้ เพราะคุณอาจจะเคยโดนเพื่อนร่วมงานหักหลังมาก่อน โดยการเอาคุณไปนินทา หรือว่าพูดในสิ่งที่ไม่ได้เป็นตัวของคุณเองอะค่ะ คุณก็เลย ได้มีความรู้หรือว่าประสบการณ์ด้านนี้มาแล้วว่าจะไม่ตัดสินใจไว ให้เวลาเป็นตัวตัดสินใจดีกว่านะคะ ซึ่ง ตาเลยบอกว่าคุณน่ะเข็ดกับความเจ็บปวด เราก็จะแบบไม่เจ็บอีกแล้วอะเพราะ ค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์เยอะแล้วก็ชัดเจน มั่นใจในตัวเองแล้วว่าจะไม่กลับไปเจ็บแน่นอนนะคะ แล้วตารู้สึกว่าคุณอยากจะได้เริ่มต้นใหม่ในชีวิต นะคะ เป็นสิ่งที่ดีๆ อาจจะเป็นโอกาสใหม่ๆ จากเรื่องของการงาน การเงิน หรือว่าการใช้ชีวิตคู่ก็ได้ ถ้าคุณปรารถนาที่จะได้เริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าก่อนหน้านี้มีบางคนทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดอะค่ะ คุณอยากจะรู้ว่า ตอนนี้ชีวิตของคุณน่ะที่หวังว่าจะได้1ถ้วยอะมันจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหม แล้วคุณมาถูกทางแล้วหรือยังนะคะ นี่คือพลังงานของคนแรนดอมนี้นะคะ แล้วเรามาดูกันซิว่า คุณมาถูกทางแล้วหรือยังคะ แล้วชีวิตของคุณต่อไปนี้ จะเป็นอย่างไรคะ ถูกไหมคะ The Hierophant ถูกทางแล้วจ้า ตาเปิดอีก4ใบนะคะ สุดยอดเลย Judgment ค่ะ หลุดพ้นแล้วอ่ะ เนี่ย อะไรที่ผูก อะไรที่ มัดคุณไว้อ่ะ ถูกไฟทำลายลงไปแล้วอ่ะ เห็นไหมว่า1ถ้วยขึ้นมา2ครั้งอ่ะ ขนลุก ราชินีถือถ้วย ถูกซะยิ่งกว่าถูก 10 ดาบ จบแล้ว 10 ดาบเปลี่ยนเป็นอะไรคะ The Fool Hermit The Hermit สุดยอดเลย ตารู้สึกว่า คุณกำลังได้รับการช่วยเหลือนะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คุณอาจจะไปขอพรก็ได้นะ หรือ ให้คุณได้พบเจอเส้นทางที่มันโอเคมากขึ้นน่ะ ตอนนี้ คุณปลงมากๆ คุณวางใจให้จักรวาลจัดสรร คุณปล่อยให้เป็นหน้าที่ ของข้างบนเลยว่าจะส่งอะไรมาท้าทายคุณ คุณรู้สึกว่าคุณรับได้หมดล่ะ มันมีบางเรื่องที่คุณตัดสินใจแน่วแน่อย่างที่ตาบอกว่า คุณได้ปลดล็อกตัวเองได้แล้ว เพื่อที่จะก้าวไปหาโอกาสที่ดี เพื่อที่จะก้าวไปหาสิ่งที่ดีมากขึ้น คุณจะได้ใช้ชีวิตแบบมีความสุขอะค่ะ ความสุขมันเกิดขึ้นจากความคิดของคุณเนี่ยแหละ ถ้าแต่ก่อนคุณผูกตัวเองไว้กับใครบางคน หรือกับสถานการณ์บางอย่าง แล้วคุณยังไม่หลุดพ้นน่ะ ตอนนี้แหละ มันถึงเวลาที่เชือกที่มันรัดคุณน่ะ ไม่ว่ามันจะแน่นสักแค่ไหนอะ มันถูกไฟทำลายล้าง ไฟบรรลัยกันแล้วเรียบร้อยค่ะ เนี่ยกำลังได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งที่คุณมองไม่เห็น จากสิ่งที่คุณไปขอพร หรือจากสิ่งที่คุณได้ศึกษาหาความรู้ก็ได้ ทุกๆวันของคุณคือการเรียนรู้ แล้วคุณนำมาปรับใช้กับชีวิตของคุณ ให้มันดีมากขึ้นกว่าเดิม แล้วเชื่อเถอะค่ะว่า ถึงแม้ว่าคุณจะเจ็บมาสักแค่ไหน ถึงแม้ว่าคุณจะกระอักเลือดมาสักเท่าไหร่อ่ะ ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง แล้วปล่อยให้คนอื่นน่ะ อยู่ในเส้นทางของเขาโดยที่เราก็ไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวาย กับเขาอีกอ่ะ ไม่ต้องแบบ คิดว่าเขาจะเจอชีวิตที่ดีไหม หรือสำหรับบางคนก็อาจจะแบบว่า ถ้าฉันเจอกับสิ่งที่ไม่ดี ฉันก็อยากให้เจอเหมือนที่ฉันเจอบ้าง อันเนี้ยมันคือการที่เรายังไม่ให้อภัยใครบางคน แล้วมันจะไม่ผ่าน mission นะคะ นึกง่ายๆก็คือว่าสมมุติว่าถ้าคุณเคยเกลียดใครมากๆเลยอะ แล้วคุณมาเจอกับเขาอีกอะ ถ้าคุณยังมีความรู้สึกเกลียดอยู่ ยังรู้สึกไม่ชอบอยู่ แสดงว่าคุณยังไม่ปลดล็อกเรื่องนี้ คุณยังให้อภัยเขาไม่ได้ถูกไหมคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเจอ เขาคนเนี้ย แล้วคุณไม่รู้สึกอะไรเลย รู้สึกว่าเขาเป็นธาตุอากาศที่ฉันไม่ได้สนใจอะไรแล้วอะ ก็แสดงว่าคุณปลดล็อกเรื่องนี้ได้เรียบร้อยละ ตามองเห็นว่าคุณจะจบจากเรื่องที่ไม่ดี แล้วใช้ชีวิตไปยังเส้นทางที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องศิลปะ อาจจะเกี่ยวกับการที่ทำเกี่ยวกับเรื่องด้านจิตวิญญาณ การเป็นผู้ให้ก็ได้ค่ะ การเป็นผู้ให้ในแบบต่างๆนะ ไม่จำเป็นจะต้องยิ่งใหญ่ แต่เป็นผู้ให้แบบของคุณนั่นแหละ แบบที่คุณชอบ แบบที่คุณรู้สึกดี แล้วคุณก็จะมีรายได้เข้ามา ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง การเป็นผู้ให้อะนะคะ คุณจะได้รับกลับมาเสมอ อาจจะเป็นด้วยเรื่องของตัวเงิน หรืออาจจะเป็นด้วยเรื่องของโอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆที่คุณจะได้เจอ ไม่ว่าคุณจะให้ไปแบบไหนอ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะย้อนกลับมาหาคุณมากเท่าพันเท่าแน่นอนนะคะ เนี่ย 10 ดาบอ่ะ การจบสิ้น การได้เปลี่ยนเป็นคนใหม่ เห็นไหม แล้วมันพ่วงมาด้วย The Fool กับ The Hermit อ่ะ คุณจะมีความสุขในชีวิตใหม่ เหมือนกับได้เริ่มต้นจริงๆนะคะ เนี่ย อันนี้คือแบบ กล้า กระโดดร่มลงมาเนาะ หรือมันเปรียบง่ายๆก็คือว่ากล้าที่จะเสี่ยง กล้าที่จะแบบ เอาความรู้สึกของเด็กน้อยคนนั้นน่ะ ทุกๆคนในตัวเราอ่ะ มีเด็กอยู่ข้างในอยู่แล้วอะค่ะ เด็กคนนั้นน่ะ ที่ไม่ว่าคุณจะเจอกับเรื่องอะไรมา เรื่องที่มันไม่ดีอะนะคะ มันก็หมายความว่า เขายังอยู่ในใจคุณนั่นแหละ ในระหว่างที่คุณโตขึ้น นะคะ แล้วคุณคนก่อนๆที่เคยเป็นเด็กคนนั้นน่ะ เคยกลัวสุนัขจะกัด เคยกลัวพ่อแม่ไม่รัก เคยกลัวเรื่องต่างๆมามากมาย เพื่อนไม่รักบ้าง ที่ทำงานจะไม่รับคุณบ้าง หรืออะไรประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นให้คุณคุยกับตัวเองบ่อยๆว่า ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวทุกๆอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีเสมอ นะคะ แล้ว การที่คุณเคยมีประสบการณ์จากบางเรื่องมาที่มันไม่โอเคอะค่ะ มันก็จะเปลี่ยนใหม่ได้เสมอ เพราะคุณคือคนที่จะเปลี่ยนมันได้ การที่จะได้เริ่มต้นใหม่เป็นคนใหม่อะ มันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะคุณปรงหนักมากเลยนะ คุณจะเป็นเนี่ย ยังไงก็สายจิตวิญญาณอะ สายที่แบบ อ่ะ ชีวิตฉันที่มันเป็นแบบนี้ เพราะฉันเป็นคนกระทำมันทั้งสิ้น กรรมคือการกระทำถูกไหมคะ คุณจะเข้าใจว่าถ้าฉันปรารถนาที่ฉันจะมีชีวิตแบบใหม่ ที่จะมีทั้งความสุข ให้กับครอบครัว มีเงินให้กับครอบครัวแบบอุดมสมบูรณ์น่ะ 11 11 ฉันก็ต้องคิดว่าฉันเป็นคนที่มีก่อน ถ้าฉันอยากแสดงว่าฉันขาดแคลน อะไรประมาณนี้ คุณอยู่ในจุดที่เข้าใจชีวิตได้มากขึ้น เข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีคู่กันอยู่เสมอ การรับก็ต้องพ่วงมากับการให้ นะคะ น้ำร้อนก็ต้องมีน้ำเย็น มีคนรักเราก็จะมีคนเกลียดเรา อะไรประมาณนี้ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีสองด้านเสมอ คุณเข้าใจชีวิตได้มากขึ้น อยู่ในภาวะเหมือนคนแบบ ถือศีลกินเจอะสวดมนต์ก็เยอะนั่งสมาธิก็เยอะเอาสมาธิมาช่วยแล้วก็ทำจิตใจให้ผ่องใสทุกๆวันด้วยนะบางคนอาจจะมีพลังงานของการที่แบบ นอกจากคุณจะดูแลสุขภาพตัวเองดีมากๆอะนะคะก็ดูแลสุขภาพของจิตใจดีมากๆด้วยเช่นกันนะคะนี่คือไพ่ขยายของ10ดาบนะ คุณจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ไปเลยที่ไม่เจ็บอีกแล้วถึงแม้จะโดนเสียบอะ ถ้าคุณไม่โดนเสียบด้วยดาบ10เล่มเนี่ย คุณก็จะไม่ได้รักตัวเองแน่นอนอะนะคะไม่ได้รู้ว่าจะต้องแก้ปมยังไงไม่เข้าใจว่าชีวิตของคุณมีจุดมุ่งหมายมีวัตถุประสงค์ในการใช้ชีวิตแบบไหนนะคะคุณถึงต้องเจอกับเรื่องที่ไม่ดีก่อนเพื่อที่ใบใหม่ของต้นไม้ของคุณจะงอกออกมาแล้วก็แข็งแกร่งมากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วมีเรื่องอะไรอีกคะคุณมาถูกทางเห็นไหมตาสับแล้วสับอีกคุณดูสิแล้วมันจะไม่ขนลุกได้อย่างไร The Fool ราชินีถือดาบออกมา2ใบสุดยอดเลยอะ ขนลุกอะ ราชาถือดาบมากับราชินีถือดาบโอ้แม่เจ้า ใครต้องการคู่ถ้าคุณมีคู่ที่ไม่ดีอ่ะคุณอาจจะถามไพ่ก็ได้ว่าถ้าฉันยอมสละโสดณบัดนาวฉันจะมีคนที่ คอยฉันอยู่ไหม เนี่ยขึ้นมาประกบกันทั้งคิงทั้งควีนเนี่ย คู่ที่ เอากันอยู่อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คู่ที่ศีลเสมอกันอ่ะ มีคนรอคอยคุณอยู่แล้วอะนะคะแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณมีคู่อยู่แล้วแล้ว เรื่องธุรกิจของคุณเนี่ยจะมีคนมาช่วย support คุณไหม คุณจะมีคนที่เป็นผู้ใหญ่ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยอะค่ะที่มีอำนาจพอที่จะ support คุณน่ะจะมา support คุณได้ด้วยเช่นกันหรือถ้าคุณถามกับไพ่ว่า แบบคุณเนี้ย จะสามารถออกมาทำธุรกิจของตัวเองได้ไหม ได้แน่นอนคุณจะเก่งมากขึ้นเพราะคุณน่ะไม่หยุดที่จะเรียนไงพอคุณไม่หยุดที่จะเรียนน่ะมันจะไม่มีอุปสรรคอะไรที่คุณผ่านมันไปไม่ได้อ่ะคุณจะผ่านมันไปได้ทุกอย่างนั่นเองนะคะ สุดยอดเลยอ่ะ2ดาบ ความไม่ชัดเจนมันจะชัดเจนมากขึ้นแน่นอนนะคะ พอคุณมาถูกทางละ มันอะไรกันเนี่ย6ถ้วยขึ้นมา2ใบ โอ๊ยขนลุก6ถ้วย1ถ้วยราชินีถือดาบ ขนลุกจริงๆสุดยอดเลยอะ เหมือนกับ อะไรที่มันไม่ชัดเจนอะอะไรที่มันคลุมเครือ คุณจะได้รับการชัดเจนละ เพราะคุณมาถูกทางแล้วอะคุณมั่นใจว่าคุณมาถูกทางแล้วแต่คุณอยากจะได้รับการยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า ใช่ใช่ไหมทางเนี้ยที่คุณเลือกอะมันใช่หรือเปล่า มันใช่แล้วค่ะทุกคนแล้วมันจะทำให้คุณมีความสุขจริงๆ ความสุขที่คุณไม่รู้ว่ามันจะกลับมาหาคุณเมื่อไหร่อ่ะ มันกำลังจะกลับมาหาคุณแล้วนะคะ ทั้งความสุขทั้งโอกาสที่ดี ความรักที่ใช่ จะได้รับการติดต่อสื่อสารกลับมานะ สำหรับบางพลังงานที่ต้องการให้ใครกลับมา มาเคลียร์กัน มาจบความสัมพันธ์ก็ได้อะ แล้วมันจบกันไปแบบไม่ดีก่อนหน้านี้ คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารมาแล้วนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนในวัยเด็ก ที่เคยอาจจะทะเลาะกันและจำฝังใจก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นคนรักของคุณที่คุณรู้สึกว่า เมื่อไหร่เขาจะกลับมา เขาจะกลับมานะคะ แต่ถ้าคุณไม่ได้รออ่ะ มันก็หมายความว่าความรู้สึกที่ ขาดหายไปอ่ะ ความรู้สึกรักตัวเอง ความรู้สึกมีความสุขกับตัวเองอ่ะ มันจะวนกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ แล้วมีเรื่องอะไรอีกคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าอะไรอีกคะ The Hangman ค่ะ 1 ดาบ 9 ไม้เท้า อัศวินถือถ้วย และ 10 ถ้วย สุดยอด สำหรับบางคนที่อดทนกับเรื่องอะไรอยู่ แล้วรู้สึกว่ามันยังไม่ได้รับชัยชนะสักทีหนึ่งอะ เรื่องที่คุณรออยู่ เรื่องที่คุณอดทนอยู่ มันกำลังจะได้รับชัยชนะแล้วนะคะ อย่างที่ตาบอกว่า ณ เวลาเนี้ย คุณคล้องตัวเองกับ โซ่ หรือโซ่ที่มันอยู่ในตัวคุณเนี่ย ก็คืออาจจะเป็นความคิดด้านลบนะคะ การที่คนอื่นบอกให้คุณทำเรื่องต่างๆมากมาย แล้วคุณก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางของฉันหรอก มันอาจจะ เป็นไปได้ว่าคุณถูกกรรมพันธุ์ทางสังคมอะ บอกให้คุณทำเรื่องต่างๆ มันมีผลมาจากคนอื่นเสมอนะคะ เช่นความคิดเรื่องที่เขาทำกัน ไอ้ที่คุณเป็นแบบเนี้ย เขาไม่ทำกันหรอก มันแปลก มันไม่เหมือนคนอื่น มันไม่เข้าพวก แต่คุณรู้ไงว่า ถ้าคุณคิดเหมือนคนอื่นน่ะ ชีวิตมันจะจบลงแบบเดิม คุณรู้ว่าถ้าคุณเลือกแบบใหม่ เลือกชีวิตใหม่ มองตัวเองแบบใหม่ในมุมกลับ คุณจะได้เลือกจุดจบ หรือผลลัพธ์ที่มันต่างไปจากเดิมแน่นอน ถึงแม้ว่าคุณจะรอมานาน ถึงแม้ว่าคุณจะเหนื่อย คุณจะเจ็บมาเยอะอะ แต่ให้คุณรู้ไว้เถอะค่ะว่าสิ่งที่คุณได้เคยเจ็บ ได้เคยปวด เรื่องเหล่านั้นที่มันเป็นประสบการณ์ของคุณน่ะ คุณกำลังจะเอาเรื่องเหล่านั้นน่ะ มา ทำให้ชีวิตของคุณต่อไปเนี้ย ได้ใช้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าคุณจะ ผ่านอะไรมา ทั้งเจ็บ ทั้งไม่เจ็บ ทั้งความสุข ทั้งความไม่สุขอะ คุณจะเอาเรื่องเหล่านั้นมาใช้กับชีวิตต่อไปนี้ได้ด้วย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันคือ experience ค่ะทุกคน มันคือประสบการณ์นั่นเอง แล้วคุณกำลังจะได้รับข่าวดี ข่าวดีเนี้ยมันจะทำให้ครอบครัวของคุณมีความสุขมากขึ้น ถ้าใครรอคอยเรื่องของเงิน เรื่องของโอกาส เรื่องของคู่ คุณได้รับ ข่าวดีแน่นอนค่ะ และครอบครัวสุขสันต์ก็คือว่า ได้ใช้เวลากับครอบครัวได้มากขึ้น จะได้รับความสุขแบบสุดๆ สุขแบบเต็มอิ่ม สุขแบบเติมเต็ม ทั้งตัวเองแล้วก็ครอบครัว คุณน่ะไม่ได้ปรารถนาให้ตัวเองมีความสุขมากกว่าคนที่คุณรักหรอก คุณอยากจะให้คนที่คุณรักอ่ะมีความสุขมากๆอ่ะนะคะ เพราะฉะนั้นรอรับชัยชนะ รอรับอิสระ รอรับการติดต่อสื่อสาร รอรับโอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆ รอรับการพิพากษาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลยค่ะ ถึงเวลาแล้วสำหรับคนที่มาดูแรนดอมนี้นั่นเองนะคะ คุณมาถูกทางแล้วนะคะ แค่อาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองในบางเรื่อง ในเรื่องที่เกี่ยวกับ การที่โทษตัวเองยังมีอยู่ไหม การที่เชื่อว่าตัวเองจะไม่ประสบความสำเร็จยังมีอยู่หรือเปล่า พยายามวางเรื่องนั้นลงแล้วก็โฟกัสกับปัจจุบันให้มากขึ้นเท่านั้นเองค่ะ แล้วพยานโลกอยากจะบอกกับคุณว่าอะไรคะ เสื่อมถอยค่ะ วาจารุนแรง ถ่ายทอดวิชา ความผูกพัน เจ็บมาเยอะมากๆเลยนะ ด้านมืดค่ะ ตาเปิด10ใบนะคะ อิสระขึ้นมา2ใบ มีเดอะฟูลเมื่อกี้ใช่ไหม เดินหน้าต่อค่ะ โลก ทุเลาแล้วค่ะ หนี้สิน มรดกตกทอด โอเค ตาขอกดกระดิ่งนะคะ ใครที่พูดกับคุณไม่ดีอ่ะ พูดแล้ว มันคือลบๆอ่ะ เขารู้สึกว่าเขาพูดอ่ะ เพื่อที่คุณจะได้รับการเสื่อมถอยในชีวิตอ่ะ หมายความว่ายิ่งคุณรับคำพูดเหล่านั้นอ่ะ มาวิ่งวนในใจของคุณน่ะ ชีวิตของคุณก็จะยิ่งเสื่อมถอยถูกไหมคะ คุณเข้าใจแล้วว่า ฉันจะต้องไม่รับสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในจิตใต้สำนึกอะ ใครที่พูดกับคุณไม่ดีอะหรือคุณอาจจะไปทะเลาะกับใครอะ ถ้าคุณไม่เลือกที่จะหยุดอะค่ะ มันจะเปลี่ยนเป็นการคิดซ้ำคิดวนแล้วก็มันจะไม่จบไม่สิ้นความรู้สึกนั้นน่ะนะคะ แต่คุณอาจจะบอกตาว่าตอนนี้คุณเข้าใจแล้วว่าถ้าคุณรู้สึกว่า คนเหล่านั้นน่ะให้เขามามีอิทธิพลเหนือกว่า ตัวของคุณน่ะมันหมายความว่าคุณกำลังยึดโยงตัวเองอะ กับคนพวกนั้นแล้วเขาสำคัญกับคุณมากๆคุณก็เลยปล่อยนะคะคุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้นมากๆเลยนะคะทางที่คุณเดินมามันไม่มีคำว่าโรยด้วยกลีบกุหลาบเลยนะมันมีแต่คำว่าอุปสรรค มันมีแต่คำว่ายากลำบากเหลือเกินน่ะที่ตามองเห็นน่ะนะคะแต่สิ่งเหล่านั้นอย่างที่ตาบอกว่าคุณจะได้สะสมความรู้เป็นประสบการณ์และสามารถถ่ายทอดได้ด้วยนะหรือคุณอาจจะขอกับไพ่ว่า อยากจะทำบางเรื่องที่เป็นอาชีพอิสระ ขอให้ถ่ายทอดวิชาหรือความรู้เป็นภูมิปัญญาของคุณมาให้กับคุณได้ไหมคุณอาจจะนั่งสมาธิก็ได้นะคะจะมีคนมา support คุณเป็นคนที่ผูกพันกับคุณไม่ว่าชาติไหนๆอ่ะเขาพยายามผลักดันคุณอยู่นะคะแล้วสมมุติว่า คุณเข้าใจว่าถ้าเราจะหมดพันธะจากบางเรื่องอ่ะที่เราไปผูกตัวเองไว้กับคำพูดของคนอื่นหรือ จากการกระทำจากสิ่งต่างๆอ่ะ คุณจะต้องปรับที่ตัวของคุณเองถูกไหมคะ คุณจะปล่อยวางด้านมืดตรงนั้นน่ะได้ แต่ต้องยอมรับมันก่อน ว่าคุณคิดลบว่าคุณคิดกับใครไม่ดีแค่ต้องยอมรับ แล้วก็เห็นว่าตัวเองเป็นยังไงในความคิดของตัวเองก็คืออาจจะถอด ตอนนี้ คุณอาจจะมีหลากหลายความรู้สึกมากๆเลยแล้วคุณก็อาจจะจัดลำดับความสำคัญในบางเรื่องไม่ได้อะค่ะก็ให้ถอดชื่อของคุณวางไว้ข้างๆถอดตัวตนนิสัยของคุณวางไว้ก่อน ถอดออกให้หมด ร่างกาย อย่างเงี้ยแล้วก็พยายามมองให้ชัดว่าจริงๆแล้วตอนเนี้ย คุณรู้สึกกับมันยังไงด้านมืดที่คุณรู้สึกว่าเรื่องนู้นก็แย่เรื่องนี้ก็แย่จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นที่ตัวเราเองหรือเปล่า ที่บอกว่ามันแย่ ถ้าสมมุติคุณมองเห็นแล้วว่าจริงๆมันเป็นที่ตัวเรานะ คุณก็แค่เปลี่ยนใหม่ มันจะดีหรือไม่ดีชีวิตต่อไปเนี่ยมันอยู่ที่ความคิดของคุณนะคะ เพราะฉะนั้น ให้คิดว่ามันดีไว้ก่อน ถ้าเราคิดว่ามันดีไว้ก่อนแล้วชีวิตเราจะดีอ่ะตาก็รณรงค์ให้ทุกคนคิดดีไว้ก่อนนะคะ ถ้าเราจะคิดแต่แย่ๆ ทุกๆเรื่องในอดีตหรือว่าอนาคตที่ยังมาไม่ถึงอ่ะมันมีแต่เรื่องแย่ๆเช่นอนาคตฉันจะมีเงินเหลือไหมอนาคตฉันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่ามันคือเรื่องที่เราไม่สามารถควบคุมได้ถูกไหมคะแต่ กลายเป็นถ้าคุณคิดถึงปัจจุบันนะ แล้วทำปัจจุบันให้ดีมากๆอ่ะ แล้วไม่ไปสนใจอดีตที่มันไม่ดีอ่ะ ยังไงอ่ะ อนาคตคุณน่ะ the best และ the ปังแน่นอนนะคะ แล้วกลายเป็นว่าชีวิตต่อไปเนี้ย จบสิ้นด้านมืด จบสิ้นที่ตัวของคุณเอาตัวเองไปผูกกับอะไรไว้ จบสิ้นจ้า แล้วเปลี่ยนเป็นอิสระ ฉันจะมีอิสระในชีวิต แล้วก็เดินหน้าโผบินต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ ถึงเวลาที่คุณจะได้รับบางสิ่งบางอย่างแล้ว อย่างที่ตาบอกมีไพ่ Judgment ขึ้นมาใช่ไหมคะ มันคือชะตากรรมนั่นแหละ ที่คุณต้องเจอกับเรื่องที่ไม่ดี เพื่อที่คุณจะได้ตื่นขึ้นมา แล้วเข้าใจตัวเองและโลกใบนี้ได้มากขึ้น ว่ามันก็เป็นแบบนั้นแหละ เกิดตั้งอยู่ดับไป มันก็เป็นแค่นั้น แล้วถ้าใครปรารถนาเรื่องหนี้นะ อยากให้หนี้หมดหนี้หมดสิน อยากช่วยครอบครัวปิดหนี้ปิดสิน สิ่งที่คุณต้องโฟกัสก็คือ เราจะไม่ไปโฟกัสหนี้ที่เรามีอยู่ แต่เราจะโฟกัสว่าเราจะสามารถหาช่องทาง หารายได้อะไรเพิ่มเติม เพื่อที่จะมาปิดหนี้ แล้วหนี้สินของคุณจะทุเราแน่นอนนะคะ เพราะคุณจะได้รับมรดกตกทอดอะไม่ว่าจะเป็นทางกายภาพก็ดี หรือที่คุณขอไปว่าขอให้ภูมิปัญญาดั้งเดิม มาหาคุณเสียทีน่ะ คุณน่ะมีทรัพย์อยู่แล้ว ไม่ว่าจะทรัพย์สินหรือว่าทรัพย์ทางปัญญา เพราะฉะนั้นรอรับได้เลยค่ะ สุดจะว้าวและสุดจะปัง นี่คือคนที่มาดูแรนดอมนี้นะคะ คุณมาได้ถูกทางแล้ว จริงๆ แต่ต้องปรับในเรื่องของคำพูดของคนอื่นน่ะให้ไม่มีผลกระทบเลย ถ้าเขามีผลกระทบกับคุณแสดงว่าเขาสำคัญ คนนั้นสำคัญ เพราะฉะนั้นอย่างที่ตาบอกอยู่เสมอ เลือกคนสำคัญมาไว้ใกล้ตัวให้ดีๆนะคะทุกคน เอาละค่ะ แล้วไพ่สำหรับนี้อยากจะบอกคุณว่าอะไรคะ 3 ใบ A Leg Up เห็นไหมว่าให้คุณขอความช่วยเหลือจากจักรวาลได้เลยนะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือค่ะทุกคน ถึงเวลาแล้วจริงๆ คุณจะเป็นคุณม้าลายที่ลอกคราบเป็นคุณม้านะคะ หรือคุณยีราฟก็ได้ ชีวิตใหม่ที่มันจะถูกกระเทาะ ที่มันจะกระเทาะแต่เรื่องที่ไม่ดีออกไปอ่ะ เนี่ย ตารู้สึกว่าคุณจะหันมาลงมือทำบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะไม่พูดว่าคนที่มาดูตรงเนี้ย จะไม่พูดคำว่าฉันไม่มีเวลาหรอก ฉันไม่มีเวลาให้กับเรื่องพวกเนี้ย เพราะถ้ามันสำคัญจริงๆอ่ะ คุณจะมีเวลาให้มันแน่นอนในชีวิตนะคะ คุณจะลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง แล้วทำให้เรื่องที่คนอื่นทำให้มันเกิดขึ้นไม่ได้อ่ะ แต่คุณทำได้แน่นอนนะคะ สุดยอดเลย เนี่ย Higher Power และจบด้วย Time to go ค่ะ ใครที่อยากจะเลิกลากับ Toxic คุณจะได้เดินออกมา ใครที่ไม่อยากทำงานประจำจะออกมาจับธุรกิจ คุณก็ถึงเวลาแล้ว ที่คุณได้หมด สิ้นภารกิจตรงนั้นแล้ว แล้วก็จะมี new mission เข้ามาหาคุณใหม่แน่นอนนะคะ time to go นะ แล้วคุณเนี่ย มีพลังงานที่สูงนะ พลังงานที่สูงมากๆ จะสูงกว่านี้ไปอีก ต่อไปเนี้ย คุณจะมีพลังงานที่สูงละ คุณจะปล่อยวางบางเรื่องได้ หยิบวางบางเรื่องได้ที่มันไม่สำคัญต่อชีวิตนะคะ แล้วก็ เดินไปในเส้นทางที่ใช่อยู่แล้ว แล้วก็ใช่ขึ้นไปอีก ไม่ว่าจะบันไดกี่ล้านขั้นน่ะ คุณจะก้าวไปถึงประตูแห่งความสำเร็จนี้ได้แน่นอน คุณเก่ง คุณ จะมีความสุข คุณจะนำความสุขที่คุณมี มาเติมเต็มครอบครัวคุณได้ด้วย สุดยอดมากๆนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่มาดูแรนดอมนี้ก็มารับสิ่งที่ดีๆไปได้เลยนะคะ ตาเป็นกำลังใจให้เสมอ ทุกที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้เจอ ได้พบกับใคร หรือได้เดินทางไหน ได้พบเจอกับเรื่องที่ไม่ดีนะคะ มันไม่มีเรื่องบังเอิญ ถ้าถึงเวลาที่คุณจะต้องไป ก็คือ คุณก็ต้องไปเช่นกันนะคะ ตาเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวกและการ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by Ta ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ตาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ